ในอนิเมะแนวต่างโลกหรือโลกเวทมนต์ skill หรือเวทมนต์ก็อาจเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และ skill ที่มีความทรงพลังและแข็งแกร่ง ก็มักจะเกี่ยวข้องกับซีรีส์บาปมหันต์ 7 ประการ หรือ Seven Deadly Sins ทั้งสิ้น โดย skill หรือเวทมนต์ที่อิงซีรีส์บาปมหันต์ 7 ประการ จะอิงตามความสามารถตามชื่อของบาปมหันต์นั้นๆ ประกอบด้วย Pride ความยโสโอหัง Envy ความริษยา Sloth ความเกียจคร้าน Wrath โทสะ Gluttony ความตะกละ Lust ตัณหา Greed ความโลภ โดยที่แต่ละบาปจะมีตัวแทนปีศาจรวมกันทั้งหมด 7 ตน โดยบาปที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือ Wrath โทสะมีตัวแทนปีศาจเป็นซาตาน ในบางตำราซาตานก็บอกกันว่าเป็นคนคนเดียวกับลูซิเฟอร์ แต่ถึงอย่างนั้นซาตานก็เป็นปีศาจที่ชั่วร้ายแตกต่างจากปีศาจตนอื่น เพราะเป็นปีศาจที่พระเจ้าไม่ได้ประสงค์ที่จะสร้างขึ้น ซึ่งซาตานนั้นได้กล่าวกันว่าเป็นคนยั่วยุให้ลูซิเฟอร์ตกสู่บาป โดย skill หรือเวทมนต์ที่อ้างอิงพลังของบาปแห่งโทสะนะครับ จะเป็นประเภทการเสริมพลังซะส่วนใหญ่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเสริมพลังทางเวทมนต์หรือกายภาพ หรือแม้แต่การนำความโกรธมาเสริมพลังก็มีนะครับ โดยคนที่มีความสามารถหรือเวทมนต์เกี่ยวกับซีรีส์บาปมหันต์แห่งโทสะมีดังนี้ 1. มิริมนาวา ผู้ครอบครอง ultimate skill ราชันแห่งความโกรธแค้นซาตานาเอล ตัวแทนบาปแห่งโทสะ โดยซาตานาเอลนั้นเป็น skill ที่ขึ้นอยู่กับความโกรธ ยิ่งโกรธมากเท่าไหร่ ทั้งพลังกายภาพและเวทมนต์ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามเท่านั้น คนที่ 2 ชื่อเก่าซาซาจิเมะเคียวยะ ชื่อปัจจุบันแรธ ผู้ครอบครอง skill โทสะ และผู้ครอบครองฉายาเจ้าผู้ครองโทสะ โดยความสามารถโทสะนั้น จะมีความสามารถในการยกระดับความสามารถของตัวผู้ใช้ให้พุ่งพรวด แลกกับการที่เราจะไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้ โดยอาวุธที่ได้รับความแรงบันดาลใจและความสามารถตามบาปแห่งโทสะมีดังนี้ นาโอฟูมิ อิวาทานิ ผู้ครอบครองโล่แห่งโทสะ โดยโล่แห่งโทสะนั้นเป็นโล่ประเภทคำสาปซึ่งจะทำให้ตัวผู้ใช้นั้นสูญเสียสติ และจมไปในความโกรธและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ โดยความสามารถโล่แห่งโทสะนั้น มีความสามารถหลากหลาย ซึ่งเกิดจากการที่ตัวผู้ใช้เกิดความโกรธแค้นถึงขีดสุด และทำให้โล่นี้กำเนิดขึ้นมา โดยบางความสามารถจะทำให้ผู้ใช้สูญเสียเลือดในปริมาณมาก โดยในปัจจุบันมีโล่แห่งคุณธรรมช่วยยับยั้งความเสียหายและคำสาปของโล่แห่งโทสะอยู่ โดยบุคคลที่เรากล่าวมานะครับ มีความเกี่ยวข้องกับบาปแห่งโทสะไม่มากก็น้อยนะครับ เราจะมาพูดถึงความเกี่ยวข้องกันเลย เริ่มจากคนแรกมิริมนาวา โดยตามประวัติของเธอได้กล่าวไว้ว่ามังกรที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอได้โดนมนุษย์ฆ่าตายทำให้เกิดความโกรธแค้นเกลียดและชิงชังจนไปปลุก ultimate skill ขึ้นมานะครับ และเริ่มออกอาละวาด 2ซาชิมิเคียวยะ หรือแรธ ในตอนที่เป็นมนุษย์ เขาเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงเพื่อความยุติธรรมของตัวเอง พอกลับชาติมาเกิดเป็นกอบลิน ก็โดนเผ่ามนุษย์จับตัวไป และทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาโดนมนุษย์กวาดล้าง พี่ชายที่เป็นกอบลินที่เก่งที่สุดของเขาก็โดนสะกดจิต ในเวลาต่อมาเขาได้รับ skill โทสะ และทำให้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ทำให้เกิดการ ออกอาละวาด โดยนาโอฟุมิได้รับโล่แห่งโทสะตอนที่เขา ได้สูญเสียฟิโลไปนะครับ และบวกกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาเคยเจอ ทั้งโดนใส่ร้าย โดนหลอกใช้ ความโกรธมหาศาลนั้นทำให้โล่ของเขาเปลี่ยนกลายเป็นโล่แห่งโทสะขึ้นมานะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแค่ เปิดความสามารถหรือประวัติโดยรวมโดยย่อนะครับ อาจจะไม่ละเอียดหรือผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ซึ่งผมจะถามว่า ให้ผมเอาตัวละครที่ reference มาจากบาปมหันต์มารวมด้วยไหม ซึ่งถ้ามารวมด้วยนะครับ ประวัติมันจะยะคลิปมันจะยาวขึ้น แล้วก็เนื้อหามันจะเยอะขึ้นนะครับว่าความสามารถหรือ skill ของพวกบาปมหันต์ค่อนข้างเจาะจงและมีน้อย น้อยมากครับ ซึ่งเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ See you again next time บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ